บาน็อฟฟี่ green tea ครับ เมนูที่ทำง่ายๆ เบเกอรี่ที่ไม่ต้องใช้เตาอบ ไปดูวิธีทำในคลิปนี้ครับ เราเริ่มจากการทำคาราเมลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนเลยครับ ใส่น้ำตามลงไปครับ จุดเตาเลย ใช้ไฟกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆละลายน้ำตาลนะครับ จนน้ำตาลเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตอนนี้นะครับสีคาราเมลเรานะครับ ผมเอาสีเหลืองประมาณนี้นะครับ จะไม่สีเข้มมาก ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปครับ ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับ จากนั้นนะครับก็ใส่เนยเค็มลงไปเลยครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลย ตอนนี้นะครับ สีสวยแล้วครับ เราก็ปิดเตาแล้วก็ยกลงพักไว้ให้เย็นนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเตรียมในส่วนของฐานนะครับ ฐานของเราเนี่ย ผมจะใช้ Cracker นะครับ ใส่ถุงซิปเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำการบด Cracker นะครับ จากนั้นก็เทเนยเค็มละลายลงไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจัดใส่ในถ้วยกันเลยนะครับ ผมจะชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ ใส่ฐานเข้าไปถ้วยละ 17 กรัมครับ ขาดเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาอุปกรณ์ที่มันมีปลายตัด แบบนี้นะครับ เป็น rolling pin ก็ได้นะครับ แบบนี้ มากดนะครับให้เรียบเลยแบบนี้ นี่นะครับ ผมจะใช้ถ้วยรหัส JC7065 นะครับ ราคา 10 ใบ 59 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะครับ แต่ละร้านอาจจะราคาต่างกันนะครับ ก็ลองสอบถามร้านแถวๆบ้านดูก่อนนะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวนำไปแช่เย็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของวิปปิ้งครีมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Dairy Whipping Cream นะครับ วันนี้ผมใช้ตัว Dairy นะ จากนั้นผมก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะครับ Dairy Whipping Cream ที่ผมใช้ตัวนี้รสจะออกจืดนิดนึงนะครับ ผมเลยเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับ จากนั้นก็ตีให้ขึ้นฟูเลยนะครับ นี่นะครับก็จะฟูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปใส่ถุงบีบกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งวิปปิ้งครีมครึ่งนึงนะครับเพื่อจะมาผสมกับมัทฉะนั่นเอง ผมใส่ผงมัทฉะลงไปเลยครับ อันนี้ไปใส่ถุงบีบครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมผ่ากล้วยก่อนนะครับ ความสูงของกล้วยนะครับก็ ให้อยู่ที่ประมาณนี้ นะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองวัดดูนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะผ่าอันนี้เลยปึ๊บนี่นะ เอาเทียบเลยครับ เศษไม่เป็นไร ผมจะผ่าประมาณ3ส่วนแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ผมจะใส่คาราเมลไปนะครับประมาณสัก20 กรัมนะครับ เป็นการรองพื้นก่อนที่จะวางกล้วย เราใช้วิธีการเขย่านะครับเพื่อจะเกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับจากนั้นนะครับผมก็นำกล้วยวางเลย โดยที่เอาด้านที่ตัดเป็นเรียบๆนะครับ วางแนบไว้กับตัวข้างถ้วยนะครับ วางแนบแบบนี้เลยนะครับ เหลือช่องว่างเดี๋ยวเรานำกล้วย ชิ้นเล็กๆมาแซมเอานะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะบีบวิปปิ้งครีมนะครับ โดยที่เราจะพยายามบีบเพื่ออุดช่องว่างตัวนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมที่เราผสมกับ ชาเขียวหรือ green tea นะครับหรือมัทฉะนั่นเอง นี่ นะครับ จุดประสงค์ในการบีบเพื่ออุดรอยรั่วเนี่ย เพื่อ ไม่ให้ กล้วยเรานะครับสัมผัสกับออกซิเจน การสัมผัสอากาศนะครับทำให้กล้วยเราดำได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราก็จะ บีบไล่ตรง ช่วงมุมๆนี่นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับเราก็ บีบให้เต็มเลย จากนั้นนะครับผมก็บีบวิปปิ้งครีมสีขาวนะครับปิดด้านบน ผมบีบครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าเราจะปาดวิปปิ้งครีมนะครับ ให้เรียบเสมอ นะครับโดยใช้สปาตูล่าใหญ่หน่อยนะครับเพื่อจะได้ปาดได้เสมอดีนะครับ ถ้าไม่พอนะครับก็ให้บีบวิปปิ้งครีมเพิ่มได้ตรงนี้ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการตกแต่งแล้วนะครับ ผิวด้านบนนะครับจะเป็นผิวของวิปปิ้งครีมสีขาวแบบนี้ครับ นี่ นะครับ ให้เต็มเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เช็ดขอบนะครับ ทำความสะอาดขอบ นี่นะครับ เราตกแต่งนะครับด้วยผงมัทฉะนะครับ เราจะโรยผงมัทฉะเต็มหน้าเลยนะครับ จากนั้นก็เพิ่มความเก๋ไก๋นะครับด้วยช็อกโกแลตสำหรับตัวนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่นะครับมีขายหลากหลายรูปแบบเลย ผมซื้อมา105 บาทครับมีทั้งหมด20 ตัวครับ จากนั้นนะครับก็ ปิดฝาเลย นี่สวยงาม เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรานำไปแช่เย็นเตรียมพร้อมขายครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ banoffee green tea ของเรานะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะต้องบอกว่าเป็นเบเกอรี่ที่ไม่ต้องใช้เตาอบไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยเนาะวิธีการทำง่ายๆแบบนี้แหละนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยสำหรับกล้วยนะครับต้องบอกว่าเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ควรที่จะทำขายให้หมดภายใน 1-2 วันนะครับเพราะว่าตัวกล้วยเองเนี่ยตาม ลักษณะของเขาเนี่ย เขาสัมผัสอากาศเขาก็จะเกิดอาการดำนะครับซึ่งถ้าเราป้องกันโดยวิธีการใช้มะนาวมันจะไม่เข้ากับเมนูนี้เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยมันไม่มีความเปรี้ยวนะพอใส่มะนาวปุ๊บกล้วยมีเปรี้ยวขึ้นมาเนี่ยรสชาติจะไม่อร่อยจะรู้สึกแปลกๆนะครับก็ เมนูนี้นะครับลองนำไปฝึกทำดูนะครับไม่ยากเดี๋ยวผมคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับว่า เมนูนี้ถ้วยหนึ่งต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของ banoffee Green Tea กันหน่อยนะครับในส่วนของ banoffee Green Tea นะครับจะแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนของตัวฐานที่เป็นแครกเกอร์นะครับกับเนยเค็ม ส่วนของกล้วยนะครับคาราเมลวิปปิ้งครีมนะครับวัตถุดิบทุกตัวผมจะใส่ค่ายิวนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ผมจะมีค่าเผื่ออื่นให้ 10% นะครับค่าเผื่ออื่นจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปสูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด10ถ้วยครับต้นทุนต่อถ้วยอยู่ที่ 22 บาท 20 สตางค์มาดูราคาขายนะครับสำหรับเมนูนี้เหมาะสำหรับที่จะขายตามร้านคาเฟ่ร้านกาแฟร้านเบเกอรี่นะครับก็จะต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 25-35% ของราคาขายสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 63 บาท 43 สตางค์สมมุติว่าผมขาย 60 บาทก็จะได้กำไรต่อถ้วยอยู่ที่ 37 บาท 80ก็สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูเบเกอรี่ที่ไม่ต้องใช้เตาอบนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆหน้าตาสวยงามแล้วก็ใส่ลูกเล่นได้นะครับตามความต้องการเราอาจจะเปลี่ยนจากรสมัทฉะชาเขียวเป็นรสสตรอเบอรี่หรือรสอื่นๆที่เราชอบก็ได้เช่นกันลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ